สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีการลบแอปออกไปจากทีวี Android ของเราหรือกล่อง Android ของเรานะครับ ให้ทำตามผมได้เลย อย่างแรกนะครับในหน้าจอนี้นะครับ ให้เราไปที่เมนูแอปครับผม หรือว่าเลื่อนไปที่แอปนั้นได้เลยนะ ที่เราต้องการจะลบนะครับอของผมเนี่ยจะเลื่อนไปที่เมนูแอปทางด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนไปตัวเจ้าตัวแอปนี้นะครับ เอช บี โอ Go เนี่ยผมต้องการจะลบ เมื่อเราเลื่อนไปชี้ที่แอปนี้แล้วนะ กดปุ่มโอเคนะครับ หรือว่ากดปุ่มที่เราใช้กดเข้าแอปเนี่ย กดค้างไว้ได้เลยนะครับ และเขาจะเปิดเมนูแบบนี้ขึ้นมา สังเกตนะ มันจะมีเมนูถอนการติดตั้งนะ ใครเป็นภาษาอื่นเนี่ย สังเกตที่รูปไอคอนถังขยะตรงนี้ แล้วก็เลื่อนแถบดำๆตรงนี้นะครับ มาในส่วนของถอนการติดตั้งได้เลย แล้วก็กดปุ่มโอเคลงไปได้เลยครับผม เขาก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะ ให้เรากดไปที่ตกลงนะครับ หรือถ้าเกิดใครหาหน้าเมนูแอปตรงนี้ไม่เจอนะครับ ผมแนะนำให้ไปที่ฟันเฟืองครับผม ไปที่การตั้งค่านะครับ และเลื่อนลงมาที่คำว่าแอปครับผม ที่เป็นไอคอนรูปสี่เหลี่ยมเยอะๆ เล็กๆ ตรงนี้นะครับ จิ้มลงมาได้เลย จากนั้นกดมาที่ดูแอปทั้งหมดตรงนี้ครับผม เมื่อขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆเลื่อนหาแอปที่ต้องการจะลบได้เลย ในตัวอย่างจะเป็นแอปนี้นะครับของผม เอช บี โอ Go ให้เราจิ้มเข้ามาได้เลยครับผม และในหน้านี้นะ มันจะมีคำว่าถอนการติดตั้งนะครับ หรือว่า uninstall ที่เป็นเมนูที่สาม นับจากด้านบน ให้เราเลื่อนมาที่เมนูนี้และกดเข้ามาได้เลย เขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ตกลงครับผม และหน้าตาก็จะกลายเป็นหน้าถอนการติดตั้งขาวๆแบบนี้ก็รอสักครู่หนึ่งเมื่อแอปนั้นลบออกไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แอปนั้นถูกลบออกไปจากเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ